สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับ เข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยฮะ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลย ฝากกดติดตามช่องสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ กดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรยอดประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 5.10 กรัม ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 1.20 กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ ขนาด 70 ตังค์ มีใบเซอร์ของ GIA ครับ จะเป็นน้ำ 96 น้ำ H แล้วก็ VS2 นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกลมอีก 52 เม็ดรวม 30 ตังค์ เพชรเหลี่ยมอีก 15 เม็ด รวม 20 ตังค์ ขนาดแหวน 54 ราคาขาย 85,500 บาท งานสวยแล้วก็ราคาสุดคุ้มมากๆเลย ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรสักวงหนึ่ง อยากได้เพชรเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามาพร้อมกับใบเซอร์ GIA ด้วยเนี่ยวงนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่า CF มากๆเลย ตัวชิ้นงานนะครับ ดีไซน์สวย ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะละเอียด แล้วก็ เป็นแหวนที่ใครใส่ก็สวยนะครับ แหวนรูปทรงแบบนี้จะช่วยเสริมให้ตัวเพชรเม็ดยอดเนี่ยเด่นแล้วก็สะดุดตามากยิ่งขึ้น เทคนิคการฝังนะคะ แบบก่อเตยแบบนี้ก็ช่วยทำให้หน้าเพชรเนี่ยดูใหญ่แล้วก็แวววาวสวยงามเหลือเกินครับ ตัวเพชรอย่างที่ได้อธิบายไปนะคะว่าเพชรเม็ดยอดเนี่ยจะมีใบเซอร์ GIA แล้วก็มาในสภาพที่ดี หน้าแหวนประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ หน้าแหวนเหมือนเพชรไซส์กะรัตเลย แล้วก็แวววาวเล่นไฟเหลือเกิน ราคาก็ดีๆกับเพชรที่มีใบเซอร์แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าราคานี้สุดคุ้มมากๆเลยครับ กำไลหัวบัวเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 14K น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 47.11 กรัม ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 6 กะรัต ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะฮะ จะอยู่ที่ 5.3 เซนติเมตร ราคาขาย 165,500 บาท ราคาดีมากๆเลย แค่เพชรก็คุ้มแล้วนะครับ ชิ้นงานเนี่ยสวยแล้วก็ดีไซน์แบบหัวบัวแบบนี้นะครับ เขาจะเน้นความเรียบหรู แล้วก็เน้นที่ตัวหัวบัวของเขานะครับ ที่ประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟวิ่งไฟจริงๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้ ส่วนตัวเรือนนะครับที่เป็นก้านเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่แน่นหนาแข็งแรงดีครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ เป็นกำไลวงใหญ่ใส่แล้วเต็มข้อมือนะครับแล้วก็เด่นสะดุดตามากๆด้วยเพชรอันวิ่งไฟแล้วก็ขาวแวววาวอยู่บนหัวบัวแบบนี้บอกเลยนะครับว่าใส่ออกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่เนี่ยจะทำให้พี่ๆดูโดดเด่นแน่นอนขนาดหน้ากว้างของตัวกำไลนะครับก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้เห็นไหมครับใส่ขึ้นข้อมือกำลังสวยเลยเห็นชัดนะครับไม่ใช่กำไลวงเล็กเป็นกำไลที่เห็นชัดแล้วก็โดดเด่นมากๆงานสวยจริงๆกด CF กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ จี้เพชรฉลุลายตุ้งติ้งงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะน้ำหนักรวม 3.17 กรัมประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 90 ตังค์แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับที่เป็นเม็ดใหญ่ตุ้งติ้งล่างสุดเนี่ยขนาดอยู่ที่ 15 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรนะครับอีก 2 เม็ดรวม 9 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก 46 เม็ดรวม 66 ตังค์หน้ากว้าง 1.9 คูณ 2.8 เซนติเมตรราคาขายเพียง 17,500 บาทราคาคุ้มราคาดีเหลือเกินครับสำหรับชิ้นงานเก่าชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งจี้งานเก่าแท้ๆนะครับที่สวยแล้วก็ราคาถูกมากๆตัวเพชรนะครับที่ประดับเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยครับข้างในก็ตำหนิน้อยโดยรวมเนี่ยคือสวยเล่นไฟดีและยิ่งอยู่บนตัวเรือนงานเก่าแบบนี้นะครับใส่ยังไงก็ดูดีใส่กับโชคเกอร์หรือสร้อยคอใดๆก็สวยงามครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม 2.72 กรัมประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 16 ตังค์แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ 1 เม็ดขนาด 5 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรด้านข้างอีก 6 เม็ดรวม 11 ตังค์ขนาดของแหวน 49.5 ราคาขายเพียง 5,950 บาทเครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานสวยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหวนงานเก่าราคาเบาๆนะครับที่มีให้พี่เนี่ยได้เป็นเจ้าของกันได้แบบง่ายๆเลยตัวเพชรที่ประดับนะคะเป็นเพชรเกสรขาวแล้วก็เล่นไฟดีวิบวับดีครับข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยอยู่บนตัวเรือนแบบเท่ๆตัวเรือนแบบนี้ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับตัวก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะแล้วก็พี่ๆสังเกตที่ตัวเพชรมองระยะไกลนะครับความแวววาวของเขาเนี่ยก็ออกมาได้แบบเต็มๆเลยยิ่งอยู่บนตัวเรือนที่เป็นงานเก่าแบบนี้นะครับใส่แล้วดูแตกต่างใส่แล้วไม่เหมือนงานนะครับที่เป็นงานเพชรสมัยใหม่งานเพชรเก่าแบบนี้ใส่แล้วเพิ่มเสน่ห์นะครับแล้วก็เพิ่มความแตกต่างให้กับทุกๆสไตล์การแต่งตัวขนาดหน้าแหวนประมาณนี้เหมาะที่จะเป็นแหวนที่เราใช้งานได้ในทุกๆวันนะครับ แหวนหัวใจทับทิมประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.22 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกานะครับ เจียระไนรูปหัวใจ ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 1.40 กรัตแบ่งเป็นเพชร 21 เม็ดรวม 60 ตังค์แล้วก็เพชรบริวารอีก 76 เม็ดรวม 80 ตังค์ขนาดแหวน 53.5 ราคาขาย 45,900 บาท งานสวยนะครับสำหรับตัวชิ้นงานนี้ก็คือตัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวเรือนที่ ประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟโดยรอบเลยเรียงเป็นแถวด้านข้างนะครับ สวยงามจริงๆ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะใช้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟมาประดับที่ตัวทับทิมเนี่ยเขาจะเป็นทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้ว สวยแล้วก็ใสแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ มีเหลือบแล้วก็มีความสวยงามนะครับของสีสันแล้วก็เป็นทับทิมเม็ดใหญ่ด้วย ทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วแบบนี้นะครับ มีราคาแล้วก็ ตัวของทับทิมเนี่ยสวยแล้วก็ตำหนิ เรียกได้ว่าตำหนิข้างในพลอยเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวชิ้นงานที่ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้คุ้มมากๆ CF เลยครับ เข็มกลัดพันพฤกษาเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 6.54 กรัมประดับด้วยเพชร 45 เม็ดรวม 90 ตังค์หน้ากว้างของเข็มกลัด 1.5 คูณ 6.2 เซนติเมตร ราคาขาย 31,500 บาท เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเข็มกลัดที่สวยมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้เป็นงานเก่าครับ ตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีทั้งตัวเรือนด้านหน้านะครับ แล้วก็เข็มกลัดด้านหลังเนี่ยตัวล็อกอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็เพชรที่ประดับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ เพชรเห็นเป็นเม็ดโดดเด่นมากๆ อยู่บนตัวเรือนที่เป็นลายพันพฤกษาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ากลัดกับชุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ออกงานไหนก็แล้วแต่เนี่ยดูเรียบหรูแล้วก็ดูมีราคาดูเสริมสง่าราศีมากๆเลยเข็มกลัดชิ้นนี้เห็นไหมครับ ขนาดของเขาก็เป็นขนาดกำลังดี ไม่ได้เล็กจิ๋วนะครับ เป็นขนาดกลางๆที่เรากลัดกับชุดอะไรเนี่ยก็สวยงามลงตัวมากๆ กด CF กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ แหวนเพชรแถวประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.09 กรัมประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 65 ตังค์แบ่งเป็นนะครับ เพชรตรงกลาง 5 เม็ดรวม 35 ตังค์หรือตกเป็นละ 7 ตังค์เลยนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรข้างเนี่ยอีก 24 เม็ดรวม 30 ตังค์ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 54,900 บาท เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ซื้อแล้วได้ใช้งานแบบใส่ติดนิ้ว ใส่ทำงานก็ดูเรียบร้อยนะครับ หรือแม้กระทั่งจะใส่ออกงานเนี่ยก็ดูพอดีพอดีนะครับ ไม่น้อยจนเกินไป ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในก็ตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้นะครับ ส่วนตัวเรือนโดยรวมก็คือสวยก้านแหวนนะครับ ไม่บุบบี้ แล้วก็ ชิ้นงานเนี่ย งานฝังของเขาจะเป็นฝังแบบฝังหุ้มนะครับ ซึ่งงานฝังหุ้มแบบนี้เนี่ยมีข้อดีครับ ก็คือเวลาใส่เนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องระวังมากเหมือนพวกที่เป็นเพชรแบบเกาะหนามเตยนะครับ งานหุ้มแบบนี้มีข้อดีตรงนี้ตรงที่ว่าจะแข็งแรงและเหมาะมากๆเลย กับการที่จะเป็นแหวนคู่ใจนะครับ ใส่ติดนิ้วใช้งานในชีวิตประจำวัน ใส่ล้างจาน ใส่ไปจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยได้หมด CF ได้เลยครับ แหวนเพทายประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 13.43 กรัมประดับด้วยเพทายเขมรนะครับ เม็ดใหญ่มากๆเลย อันนี้เดี๋ยวต้นจะใส่เทียบขนาดกับให้พี่ๆได้ชมนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะประดับด้วยเพชรอีก 46 เม็ดรวม 73 ตังขนาดแหวน 55 ราคาขายสุดคุ้มมากๆเพียง 55,000 บาท สวยมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ใส่ได้นะครับ ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิง ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวเรือนที่เป็นแบบสหครับ เป็นตัวเรือนแบบเรียบๆเน้นดีไซน์ที่สวยนะครับ ดูเหมือนงานฝรั่งเลย ส่วนเพทายเม็ดยอดเนี่ยเม็ดใหญ่มากๆ ดูวัดขนาดจากหน้าเพชรหน้าเพทายนะครับ ก็ต้องมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 10 กะรัต สำหรับตัวเพทายนะต้องมี 10 กะรัตขึ้นไปนะครับ แวววาว เล่นไฟ แล้วก็สีของเขาเนี่ยเป็นสีฟ้า แล้วก็มีไฟนะครับ ข้างในระยิบระยับสวยงามจริงๆ ดูสิฮะ เทียบขนาดกับหน้านิ้ว เม็ดใหญ่เหลือเกิน เห็นชัดนะครับ แค่ตัวเม็ดเนี่ยก็คุ้มแล้วกับราคานี้เห็นไหมฮะ มองระยะไกลยังเห็นเพทายแบบชัดเจนเลย แล้วก็ตัวเรือนเนี่ย ตัวเรือนเขาจะทำเป็นลายด้านข้างนะครับ เหมือนผลมะเฟือง สวยงามจริงๆ CF ได้เลยครับ
ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ง่ายดายมากๆเลย เพียงพี่ๆนะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนที่ ID Line แอดนะครับ @boonpitak @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วชอบชิ้นไหน สามารถที่จะแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วพบกับการอัปเดตของสวยๆในวันพรุ่งนี้เราพบกันนะครับ บ๊ายบาย